สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง เราจะช่วยลูกอย่างไรดีหากลูกวัยรุ่น มีความอาย วิตกกังวล และไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ สิ่งแรกที่ทำให้วัยรุ่นรู้สึกอายหรือไม่มั่นใจนะคะ ก็คือเด็กมักจะมองตัวเองมากกว่ามองคนอื่น ทำให้รู้สึกว่าตัวเองแปลกหรือไม่เหมือนเพื่อน ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ดังนั้นเทคนิคแรกเลยคือ เปลี่ยนจากรู้สึกให้ความสนใจกับตัวเอง มองตัวเองเป็นมองคนอื่นแทน สนใจกับสภาพแวดล้อมรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่กำลังหัวเราะอยู่ หรือแม้แต่ดอกไม้ใบหญ้าต้นไม้ ก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้น แล้วก็ลดการมองตัวเองลงไปค่ะและหากลูกวัยรุ่นกำลังคุยกับใครอยู่แล้วรู้สึกว่าความอายกำลังเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นแทนที่จะสนใจแต่ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นสนใจคู่สนทนามากยิ่งขึ้นโดยการสบตาแล้วตั้งคำถามนะคะ อย่างเช่น เธอชอบกินอะไร แล้วงานอดิเรกล่ะ เธอชอบทำอะไรและเพราะอะไรถึงชอบแบบนั้น การที่ตั้งคำถามแบบนี้นะคะ ทำให้เราเปลี่ยนจุดสนใจตัวเองเป็นสนใจเพื่อน และสิ่งที่เพื่อนตอบก็จะทำให้มีจุดที่จะเชื่อมต่อกัน และก็สามารถที่จะลดความกังวลต่อตนเองลงและสามารถสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนได้มากขึ้นด้วยค่ะบอกลูกวัยรุ่นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นเขาก็อายเราเหมือนกันนะคะ อย่าคิดว่าเราน่ะอายเขาอย่างเดียว ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลย เวลาที่เราเจอใครที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ดังนั้นให้สบายใจได้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ แล้วลูกของเราก็จะเข้าใจและลดความรู้สึกแปลกแยกลงไปได้ค่ะบอกลูกได้นะคะว่าความกังวล ความกลัวหรือความอายเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะเมื่อเราจะทำอะไรใหม่ๆ ในสถานที่ใหม่ๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวค้นหาข้อมูล ฝึกพูด หรือฝึกทำสิ่งเหล่านั้นจนเกิดเป็นความเคยชินและชำนาญ ซึ่งก็จะทำให้เป็นคนที่มีความมั่นใจและก็ทำสิ่งต่างๆออกมาได้ดีอีกด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆได้นะคะ บางครั้งคุณพ่อคุณแม่อาจแสดงให้เห็นว่าการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำสิ่งใหม่ๆก็มีความกังวล แล้วก็มีความกลัวต่อการทำสิ่งเหล่านั้นเหมือนกัน อย่างเช่น อาจจะต้องไปร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะๆ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถแสดงให้เด็กเห็นได้นะคะว่าคุณแม่ก็มีความกังวล มีความกลัว แต่คุณแม่คุณพ่อสามารถจัดการได้ และเมื่อถึงเวลาก็สามารถขึ้นไปร้องเพลงอย่างไพเราะ หรือยืนพูดได้อย่างมั่นใจ และมีแต่คนชื่นชม ก็จะทำให้เด็กเห็นแบบอย่างที่ดี และก็อยากเป็นแบบนั้น และก็ทำให้มองเห็นว่าความกังวลที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นเรื่องปกติมาก แต่เพียงแค่เรารู้วิธีจัดการ และก็เผชิญกับสิ่งเหล่านั้น และทุกอย่างก็จะออกมาดีเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆคำถาม และทุกๆการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ